พระปิดตาเนื้อผงลงรักยุคต้นหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงพ่อทองสุขได้เรียนตำราเวท และพระคาถาสำคัญสำคัญต่างๆของวัดสะพานสูง เช่นการลงตะกรุด การทำผง พระปิดตา ทำน้ำมนต์ จากหลวงปู่กลิ่นจนหมดสิ้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุขนั้น ท่านสร้างไว้มากมายหลายอย่าง อาทิเช่นพระปิดตารุ่นต่างๆ เหรียญปั๊ม และเครื่องรางของขลังประเภทตะกรุด พระปิดตาของท่านนั้นถือว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆ ท่านสร้างขึ้นตามตำรับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงทุกประการ เรียกว่าใช้แทนพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมและหลวงปู่กลิ่นได้เลย โดยพระปิดตาของท่านจะผสมกับผงเก่าของวัด ที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งหลวงปู่เอี่ยมและหลวงปู่กลิ่น ว่ากันว่าหลวงพ่อทองสุขท่านเริ่มสร้างพระ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆ เรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆ โดยพระปิดตาที่ท่านสร้างขึ้นนั้น ต่างได้รับความนิยมด้วยกันทั้งหมด ยิ่งโดยเฉพาะพิมพ์สะดือจุน พิมพ์สองสะดือและพิมพ์ตะภาพ พระปิดตายุคแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั้น จัดว่าเป็นพิมพ์นิยมและได้รับความนิยมมากที่สุด แต่พระปิดตาพิมพ์สะดือจุนนั้น ไม่ได้มีการสร้างแค่วาระปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แค่ครั้งเดียว แต่ท่านยังใช้บล็อกเดิมสร้างมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆ แต่ก็ยังถือว่ายังเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของหลวงพ่อทองสุข ยิ่งถ้าเนื้อหาจัดๆหรือที่เขาเรียกว่าเนื้อยุคต้นนั้น จะมีราคาแพงกว่าปกติทั่วไป พุทธคุณของพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขถือว่าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยและคงกระพันชาตรี